อร่อยค่ะแซ่บ
ฝรั่งไต้หวัน
อร่อยเนาะ
สายพันธุ์ไต้หวันหงเป่าสือที่ตัวท็อปที่สุดในตอนนี้ค่ะ
ปลูกเอง
ปลูกเอง
กินเองด้วย
กินเอง
อร่อยเอง
นิ่มนะยายไม่แข็งเนาะแข็งไหมยาย นิ่มไหมขนาดยายไม่ค่อยมีฟันไม่ค่อยมีฟันนะนี่
พี่อิ๋วเป็นคนปลูกอะไรก็สวยอะ
เอออร่อยอร่อยไหมเจ๊
แซ่บเวอร์
สีแดงแจ๊ะ
อร่อยค่ะ เออข้างในไม่เหมือนเพราะผ่าออกมาเป็นสี
อร่อย
มันจะ
แดง
รสยังไงคุณเอเปรี้ยวหรือหวานคะตอนแรก
ปลูกขาย มันมีกลิ่นหอม
เหมือนฝรั่งขี้นก
เปรี้ยวนิดเดียวไม่เปรี้ยวมาก
พี่ติ๋วเคยกินฝรั่งเวียดนามไหม
อืม
มันดัดแปลงมาจากฝรั่งเวียดนามมันผสมพันธุ์ฝรั่งเวียดนามไส้มันจะเป็นสีนี้แหละ
ใช่ใช่
แต่เม็ดมันจะเยอะ อันนี้เม็ดมันไม่มีอ่ะ
เม็ดน้อยมากค่ะมันมีสูตรที่เขาทำหวานทำเม็ดน้อย
อร่อย
มันจะหวานนำหรือเปรี้ยวนำคะลูกนี้อันนี้คือยังไม่สุกมาก
มีอีกไหม จะไปฝากยาย
เพิ่งสุก
เพิ่งสุกลูกเดียวค่ะ
เดี๋ยวเที่ยวหน้าเที่ยวหน้า
ทุกคนก็จองหมดแต่ทีนี้อยู่จะลงเป็นสวนเลยไง
เปรี้ยวเหรออิ๋ว อิ๋วมันอร่อยอิ๋ว
อ๋อยอร่อยไหม
อร่อยมาก
อิ๋วคืออร่อย
เป็นรสยังไงอันนี้รู้ขั้นตอนตลอดแต่ไม่เคยได้ชิม
ไม่เปรี้ยวไม่หวาน
หวาน
อืม
กำลังดี
ไม่เปรี้ยวไม่หวานคืออร่อยอ่ะ
ไม่ต้องจิ้มไม่ต้องอะไรเลย
อ่าไม่ต้องไปจิ้มอะไรเลย
เนื้อนิ่มใช่ไหมเคี้ยวง่ายคนแก่ก็กินได้ถ้าสุกนี่ยายเอ้ย
อืม
มีใช่ไหมจะไปปลูก
หวานเลย ก็เดี๋ยวทำให้
เอาไปปลูกนะ
ขายทำขายกันลูกเท่าไหร่
มัน สวยๆก่อนเพราะถ้าเอาต้นที่บ้านไปให้อ๋อยรับรองตายแน่ค่ะ
ลูกเท่าไหร่ 20หรือ 10 บาท
เดี๋ยวนี้ก็ขายโลละ150ค่ะ
ขายเป็นโลเหรอ
โลละ150โลนึงก็ได้ประมาณ2-3 ลูก ถ้าลูกเท่านี้นะได้ 3ลูก
ยัง ถ้าเป็นอะไรนะเป็นฝรั่งบ้านเรา
ฝรั่งไส้ขาว
มันจะแข็งอันนี้มันนิ่ม
มันจืดแล้วจืดด้วยแล้วเม็ดเยอะ
ใช่อันนี้มันจะเปรี้ยวหวานแบบอร่อยอ่ะ
อร่อยใช่ไหมเจ๊ ผ่าน
ที่แรกว่าจะไม่กินแล้วนะมันมีสีแดงเหมือนกับสมัยก่อนของบ้านเราเรื่องเล็กๆอะไรที่เรื่องแดงๆอ่ะ
ฝรั่งขี้นกฝรั่งขี้นกนั่นแหละ เอออันนั้นเม็ดจะเยอะ
อืม
เออแต่ต้นตอมันคือฝรั่งขี้นกนะ
ใช่ไหมใช่ไหม
ต้นตอคือเอารากมันมาพอนั้นพวกก็เฉือนทิ้งแล้วก็เอากิ่งเข้ามาทาบไงเพราะว่าฝรั่งขี้นกบ้านเรามันหากินเก่งแต่เอายอดของ
อืม
แต่มันก็ไม่ได้เปรี้ยวมาก
ไต้หวัน อร่อยไหมลูกหวานไหม
อร่อยอ่ะ
โอเคเห็นไหม
แบบกำลังดีอ่ะ
ถ้าสุกกว่านี้ก็หวานขึ้นนะแม่
เออมันก็หวาน
แต่อันนี้มันจะกรอบเหมาะ
เนี่ยกำลังช่วงนี้
มัน
อันนี้
ช่วงที่
จะหวานมันจะเปรี้ยวๆตรง
เจ๊เหลืออีกอยู่นะเดี๋ยวจะให้ชิมเจ๊ก็ไม่เคยกินสับปะรดเดี๋ยวจะพอกินสับปะรดอิ๋วเจ๊จะลืมสับปะรดที่อื่น
ก็วันนั้นที่เอาไปก็ให้ลูกปลาหมดเลย
ทุก ตกลงผ่านนะคะ
ผ่านผ่าน
อร่อยมาก
อร่อยมากอ่ะครูเอฟันธงแล้วเพราะว่าถ้าออกจากปากครูเอแล้วคือ
ไม่ใช่จะบอกว่าจองนะ
ได้ค่ะ <laughs> ที่จริงจะเอามาให้ตั้งแต่ครั้งก่อนแล้วแต่มันสุกก่อนมันเน่าก่อนไงฮะ โอเคฝรั่งหงเป่าสือ ปลูกเองกินเองค่ะไส้แดงสวยมาก
อะไรอะไรอะไรอร่อย เอออย่า
พี่อิ๋วถามอ๋อยอีกทีซิว่าของอ๋อยเป็นอย่างนี้ไหม
ไม่เป็นค่ะครู
เอาโห อันนี้ก็ตามมาติดๆค่ะ
อันนี้ของใคร
ตามมาติดๆค่ะ เค้กกล้วยหอม
ของอ๋อยนั่นแหละ
เคยทำแล้วเคยทำแล้วครั้งหนึ่ง
เป็นปลาหัวหมาใช่ไหม
รสชาติเป็นไงเคยทำแล้ว